สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Beyonce by Sue สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับ Beyonce by Sue และนี่ก็เป็น episode ที่สองแล้วนะคะที่เรามาพูดคุยกันนะคะสำหรับ episode นี้นะคะเราขอตั้งชื่อตอนว่ากอดตัวเองให้เป็นก่อนที่คุณจะไปกอดใครค่ะแม้ชื่อ episode นี้ไม่ได้มีนัยยะสองแง่สองง่ามแต่อย่างใดนะคะวันนี้จริงๆมันก็สอดคล้องกับ episode ที่ผ่านมานะคะจริงๆที่มาที่ไปของ episode นี้นี่จะต้องยกความดีให้กับลูกชายเพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะในระหว่างที่พาลูกชายแหมหลายคนอาจจะสงสัยนะคะแต่จริงๆทุกคนน่าจะรู้บ้างแล้วนะคะถ้าใครติดตามชีวิตส่วนตัวผ่านทาง Facebook นะคะก็ตอนนี้เลี้ยงน้องแมวนะคะซึ่งก็ค่อนข้างติดเขาค่อนข้างมากนะคะในในทุกๆเช้าเนี่ยจะต้องพาเขาเนี่ยไปชมความงามกับธรรมชาตินะคะแล้วก็เมื่อเช้าในด้วยด้วยบรรยากาศของเมื่อเช้าด้วยแล้วก็มันแล้วก็อากาศของเขาเรียกว่าหลังฝนตกนะคะมันก็รู้สึกสดสดชื่นเนาะก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ในการดูรูปเก่าๆของตัวเองบน Facebook นะคะแล้วก็ดูรูปในมือถือก็ไปพบสะดุดกับรูปนึงนะคะแล้วรู้สึกเออชอบมากเพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบเออมันน่าจะเอามาใช้เป็น topic หรือว่าใช้เป็นแรงบันดาลใจนะคะอะไรได้ได้บ้างนะคะก็คือเป็นรูปของตัวเองอะค่ะที่กำลังใช้สองมือของตัวเองเนี่ยกอดตัวเองอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ช่างเข้ากับบรรยากาศเมื่อเช้าเป็นอย่างมากนะคะมันเลยทำให้คิดแคปชั่นนี้ขึ้นมาหรือว่าคิดชื่อตอนนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการกอดตัวเองนะคะจริงๆความหมายของกอดตัวเองหรือประโยคที่ว่ากอดตัวเองหลายๆคนก็คงมองเห็นภาพว่ามันหมายถึงการที่เราใช้สองมือของเราเนี่ยแหละค่ะกอดตัวเองไม่ว่าจะในแง่ของการให้ความสุขให้ความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันทำให้นึกถึงเวลาที่ตัวเองรู้สึกหนาวเนาะรู้สึกอะไรสักอย่างรู้สึกหดหู่และแม้กระทั่งรู้สึกแบบอยากได้ความรักอะไรสักอย่างเรามักจะอยากได้สิ่งเนี้ยจากคนอื่นอยู่เสมอเรามักอยากได้สิ่งนี้อยากให้สองมือของคนอื่นเนี่ยมากอดเรา มันก็ถามตัวเองค่ะว่าแล้วทำไมเมื่อเช้า เมื่อเช้านะคะ ถามตัวเองว่าแล้วทำไมเวลาที่เราอยากได้สิ่งพวกเนี้ย เราอยากได้ความรัก เราอยากได้ความอบอุ่น ทำไมเราไม่ใช้สองมือตัวเองกอดตัวเองดู เราเคยชินกับความรักที่คนอื่นมอบให้ เราเคยชินกับความอบอุ่นที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้นะคะ จน จนเราชิน จนเรารู้สึกว่าเวลาที่มันไม่มี คือเราต้องรอคอย เวลาที่มันรู้สึกว่า เออ ถ้ามันไม่มีใครมาให้ เราก็รอคอยหรือโหยหา มันกลายเป็นความรู้สึกแบบนั้นไปนะคะ แต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกๆคนมีมือหรือว่า อ่า มีพลังนะคะ หรือว่ามีสิ่งที่อยู่กับตนเองอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามองข้ามมันไปนะคะ จากการกอดตัวเองใน ใน ใน ในความรู้สึกของเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทำให้นึกถึงคำนี้ก็คือคำว่า self compassion นะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าใครเคยเรียนหรือว่าเคยได้ยินคำนี้มา มันมัก มันจะคล้ายๆกับคำว่า self esteem แต่มันจะมีความหมาย อ่า ที่ลึกซึ้งหรือว่าในทางจิตวิทยาเขาบอกว่ามันสำคัญเป็นเบสิกแรกที่สำคัญมากกว่า self esteem นะคะ ซึ่ง self compassion ก็คือการที่เรารัก การที่เราเข้าใจ การที่เรายอมรับ หรือการที่เรารู้จักให้อภัย รู้จักปลอบโยนตัวเองนะคะ นั่นเอง จึงเป็นที่มาที่ไปที่จะพูดถึงเรื่องของการกอดตัวเองในวันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะที่เคยมีความรักนะคะ หรือว่าหลายๆคนที่มักจะอยู่ชีวิตอยู่รอบข้างด้วยคนมากมาย เพราะงั้นอาจจะมีบางครั้งที่เวลาท้อหรือเวลาที่เราผ่านอะไรไปไม่ได้ หรืออะไรก็ตามเนี่ย มักจะมีคนที่หยิบยื่นขึ้นเข้ามาให้ หรือว่าเข้ามาสวมกอด หรือเข้ามาปลอบโยน หรือเข้ามาให้กำลังใจนะคะ แต่บางคนหลายๆคนณตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใคร หรือไม่สามารถที่จะให้คนที่รักให้คนที่รอคอยเนี่ยเข้ามากอดหรือเข้ามาปลอบโยนได้ อาจจะทำให้ช่วงเวลาแบบนี้มันผ่านไปได้ยาก วันนี้เลยอยากจะมาบอกว่าทำไมเราไม่มองตัวเอง ทำไมเราไม่กอดตัวเอง ทำไมเราไม่ปลอบประโยนตัวเอง ทำไมเราไม่ให้กำลังใจตัวเองล่ะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนไม่ได้อยู่กับคนอื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ เจ็ด วัน แต่เราอยู่กับตัวเองทุกวินาที เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการความรัก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการความอบอุ่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการกำลังใจ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการให้ใครกอด เราน่าจะกอดตัวเองนะคะ เพราะการกอดตัวเองคือการมี self compassion คือการมีความรักกับตนเอง มันเป็นสิ่งเบสิกสุดเลยค่ะที่พวกเราทุกคนควรจะมี วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ หันมากอดตัวเอง หันมารักตัวเอง หันมาอยู่กับตัวเอง เพราะหากเรามีสิ่งเหล่านี้มากพอ เราก็สามารถที่จะหยิบยื่นให้กับคนอื่นได้ค่ะ กอดตัวเองให้เป็นนะคะ ก่อนที่คุณจะไปกอดใคร แล้วพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Beyon(D by Sue.